หนึ่งสองสาม โอเคนะครับวันนี้อยู่กับผมสายฟ้าซ่านะฮะช่วงโควิดแบบนี้นะใครบอกว่าไปเที่ยวไม่ได้นะนี่วันนี้ผมจะพาไปย่างกุ้งนะนี่มันไม่ใช่เป็นเมืองนะแต่มันคือกุ้ง กุ้งก้ามแดงกุ้งเตือนนะจากฟาร์มเลยนะครับโอ้โหมาซื้อได้นะนะสองตัวประเทศนะกุ้งตัวนี้นะวันนี้เราจะย่างกินให้ดูกันเลยครับนะเดี๋ยวดูนะ
มัน
กะละมังตัวนี้ครึ่งกิโลนะเดี๋ยวจะดูวันนี้ย่างกี่กิโลนะครับอ่า
อ้าว
อือหือมา สองโลครึ่งนะเพื่อนเพื่อนนะตัวนี้นะก่อนที่เราจะย่างนะเราก็ต้องทำการ
พี่บอล
น็อกน้ำแข็งก่อนนะครับอ่ะเพื่อจะไม่ทรมานมันนะครับดูครับเดี๋ยวพี่จะใส่กุ้งในนี้นะ
มาขึ้นก็ได้
นี่ แล้วก็ใส่น้ำแข็งครับ
อ้าวแม่นี่
เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมนิดนึงนะเดี๋ยวรอน้ำนิดนึงนะโอเคครับดูฮะนี่เราย่างกันตัวใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะเออโลเป็นพันนะไซส์นี้โลเป็นพันนะเพื่อนๆนะไซส์นี้โลเป็นพันนะครับน้ำมาเติมน้ำไปฮะ
กินน้ำกินน้ำ
อือหือ
เย็น
อือหือนี่ฮะ
เย็นเชียบ
เย็นเฉียบใช่ไหม แล้วก็ทำการอบมันครับอบมันเลยครับ นี่
กินน้ำแล้ว
ปิดไฟก่อนนะครับเพื่อนๆนะก่อนเราจะย่างกุ้งนะปิดไฟก่อนครับ โอ้โหกุ้งยังเป็นอยู่เลยอ่ะ
เหม็นเหม็น ไม่ค่อยตัวเย็นไม่หนูหมู
เชมือนะเย็นโอ้ยนี่นี่หดโอ้โหหด หดครับเพื่อนๆนี่เอาใช่ไหมเออ มันยังเด้งอยู่เลยนะมันสดมากครับ
ต่อไปต้องกินอะไรเมนูนี่
กล้ามมันต้องเผานะเพราะมันสุกช้าพี่กล้ามมันเนี่ย โอ้เอาละ โอเคนะครับกุ้งตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งก้ามแดงนะหรือว่าเขาเรียกว่าล็อบสเตอร์น้ำจืดนะครับอ่าเขาที่เขานิยมกินนะก็ตั้งแต่ไซส์สี่นิ้วจนถึงแปดนิ้วนะตัวนี้ก็ประมาณห้านิ้วครับอ่ะตัวนี้ก็ตัวใหญ่ๆนี่นะเจ็ดนิ้วได้นะครับก็มันมีอยู่ที่กิโลตั้งแต่สามร้อยนะ
ดูใหญ่
สามร้อยขึ้นไปใช่จนถึงแบบกิโลละพันสองอะไรพวกนี้นะถ้าเป็นกุ้งเนื้อนะ ก็สั่งได้นะก็ส่งทั่วประเทศครับกุ้งนี้นะอ่า ช่วงโควิดนี้อุดหนุนได้นะอาจจะมีราคาลดลงก็ได้นะก็สามารถทักหรือว่าคอมเมนต์มาใต้ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอ่า หวานฉ่ำอร่อยครับคนที่ซื้อไปต้องกลับมาซื้ออีกแน่นอนครับอ่า นี่ฮะ เนื้อมันจะหวานแบบเด้งคือดึบนึบนึบนึบดึบดับดับเลยนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันจะไปย่างกินกับส้มตำนะอ่าดูรสชาติมันจะหวานแค่ไหนนะอืม นี่เมื่อกี้ที่มันแดงนะผมทำการ burn burn ไฟนะเพื่อนๆนี่นี่เห็นไหมผมทำการ burn ไฟนะอ่า
เดียว
โอเคนะเพื่อนๆนะตัวนี้กุ้งเริ่มแดงแล้วนะนี่เราอยู่ที่ย่างกุ้งนะนะกามแดงตัวโตๆครับ มีตั้งแต่ไซส์ห้านิ้วถึงแปดนิ้วเลยเนี่ย เดี๋ยวจะไปกินกันนะส้มตำ มา โอเคครับนะเพื่อนๆนะนี่กุ้งนะย่างเสร็จหมดแล้วนะมีส้มตำด้วยครับ
มีเจ้าตองนุ้ย
อืมขนมจีนครับ โอ
เดี๋ยว้ปาเต้นเดี๋ยวนี่
ยนี่
อืม ไอ้ไอ้ อืม ขนมปังจริง
เดี๋ยวจะมีกุ้งด้วยนะ เดี๋ยวให้น้องแป๊บนึง
ไม่ใช่ ใส่ น้ำจิ้มครับผม่
นี ครับกุ้งโอ้โห เปลือกมันใส่นี่ใส่ใส่นี่เลย
น่ากินนะ
อืม เด็ดนี่เอาดูเองเลย นี่ให้น้องตัวใหญ่เลยเอาอืม
โอ้ย
ดู
โอ้ my god
เอาใส่นี่เลยกุ้ง ดูเราเลยกุ้งนะ อือหือ
แก้บึ้งแก้บึ้ง
นี่เอา
โอ้ย
อืม มาของปีแล้ว
อันเดียวไม่เผ็ดหรอไม่เผ็ด นี่ไข่มันดีเหรอ
ครับดูครับน้ำจิ้ม อือหือ
เดี๋ยวเช็ด ฮะเดี๋ยวเช็ด เช็ดป่ะ โอ้ย